ตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอาเจริญเจริญนะโยม
สาธุ
พระครูมงคลธรรมวิรัต หรือหลวงปู่สุขมหาวีโร หลวงปู่สุข เป็นบุตรของคุณพ่อหมึก คุณแม่บุญสันกระโทก มีบุตรร่วมกันเจ็ดคน หลวงปู่สุข เป็นบุตรคนที่สาม และหลวงปู่สุขมหาวีโร เกิดเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ บ้านดอนไม้ไฟ ตำบลตาเป็ก อำเภอนางรองในสมัยนั้น ปัจจุบัน เป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ และหลวงปู่ ได้ศึกษาที่โรงเรียนบ้านดอนไม้ไฟ จบการศึกษา ชั้นประถมปีที่สี่ภาคบังคับในสมัยนั้น หลังจากจบการศึกษา ได้ประกอบอาชีพทำไร่ไถนา ช่วยพ่อแม่ทำนาทำไร่เหมือนบุคคลทั่วไป หลวงปู่สุข ได้บรรพชา อุปสมบทถวายแด่สมเด็จย่า ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตอนอายุครบ หกสิบหก ปี โดยมีพระอุปัชฌาจารย์ พระครูวิกรมนวการ ณวัดบ้านพระครูน้อย และได้ ย้ายมาสังกัดวัดดอนไม้ไฟ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลวงปู่สุข เป็นคนมีอัธยาศัยดี ร่าเริง ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดน้อย ใจดี มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ในยุคที่ท่านได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ก็ได้ร่วมบุญกับญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหาผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบุญ ปรับปรุงสิ่งต่างๆภายในวัด และศาสนสถาน วัดดอนไม้ไฟ จวบจนถึงปัจจุบัน ดังที่เรา ได้เห็นจวบจนทุกวันนี้
ตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอาเจริญเจริญนะโยม